ไม่ว่าจะเป็นเมืองกรุงหรือว่าหัวเมืองใหญ่ๆในทุกๆพื้นที่ ซึ่งเป็นแหล่งที่ผู้มีอันจะกินมีบ้านเรือนอาศัยอยู่มากมายก็เลยมักจะกลายเป็นจุดที่โจรผู้ร้ายไม่ว่าก๊กไหนๆเข้าไปปล้นจี้หรือว่าฆ่าเจ้าทรัพย์ตายก่อนจะขนเอาทรัพย์สินกลับไปแถบจังหวัดในพื้นที่ลุ่มทางภาคกลางตอนเหนือสมัยก่อนนั้น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านไหนๆก็เลยกลายเป็นที่อยู่อาศัยของคหบดีหรือผู้มีอันจะกินเป็นจำนวนมาก โจรผู้ร้ายก็ชุกชุมไม่แพ้กันด้วยอีกทั้งก็ยังมีเรื่องของผู้มีวิชาอาคมและของขลังนานาชนิด ที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้านความเข้มขลังเก่งกล้ามาตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วด้วยแม้แต่กระทั่งขุนโจรหรือว่าเสือปล้นฆ่าทั่วๆไป ก็ยังมีวิชาอาคมหรือไม่ก็เครื่องรางของขลังติดตัวกันด้วยทุกคน เสือสมหมาย มีชื่อขึ้นมาหลังๆขุนโจรชื่อดังในสมัยนั้น แต่เรื่องประสบการณ์ในการออกปล้นและความโหดเหี้ยมนั้น ไม่แพ้กันเลยกับขุนโจรที่มีชื่อหรือไม่ก็อาจจะโหดมากกว่าซะด้วยซ้ำไป ออกปล้นฆ่าครั้งใดไม่เคยปล่อยให้เจ้าทรัพย์รอดตายไปได้แม้แต่ครั้งเดียว ไม่เว้นแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดง ผิดวิสัยของผู้ที่เคยบวชเรียนและขัดเกลาจิตใจมาตั้งแต่เด็กจนถึงเป็นมหาจบปริญญาธรรมมาหลายประโยคแต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของมหาสมหมาย ถึงได้ตัดสินใจลาสิกขาและละจากชีวิตในสมณเพศถึงขั้นหักเหไปได้มากมายถึงเพียงนี้ เพียงไม่ถึงสองปีที่เป็นเสือออกปล้นฆ่ามีลูกสมุนสนิทเพียงแค่ห้าคนเท่านั้น ที่เสือสมหมายให้ความไว้วางใจ และไม่กล้าหักหลังเป็นอันขาด เสือสมหมายถึงผงาดขึ้นเป็นขุนโจรชื่อกระชอนได้ไม่ยากเย็นด้วยความเหี้ยมเกรียมผิดมนุษย์มนาจนเจ้าหน้าที่แทบจะเข้าไม่ถึงตัว หรือไม่ก็เคยประจันหน้ากันกับเสือสมหมายมาบ้างแล้ว แต่ก็ปล่อยให้ฝ่าคมหากระสุนของเจ้าหน้าที่ไปได้ทุกครั้งอย่างง่ายดาย ทั้งลูกพี่และลูกสมุนแถมไม่เคยมีใครได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียว ผิดกับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ที่มีมากกว่าแต่กลับต้องถอยร่นแทบไม่เป็นขบวนซะเอง ด้วยเหตุว่าเสือสมหมายนี้มีวิชาอาคมที่มีความเข้มขลังและเหนือมากกว่าขุนโจรในยุคเดียวกัน ก็ด้วยเมื่อสมัยที่บวชเรียนนอกจากจะรอบรู้ในเรื่องของภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็ยังได้มีโอกาสไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อร่ำเรียนวิชาอาคมกับพระอาจารย์ที่มีญาณตบะวิทยาคมเข้มขลังมาหลายท่าน ขึ้นชื่อเรื่องคงกระพันมหาอุดกระสุนปืนหรือว่าของมีคมไม่สามารถระคายผิวได้ และยังได้ใช้อาคมป้องกันภัยให้กับลูกสมุนทั้งห้าของตนด้วยก็เลยทำให้รอดพ้นจากเจ้าหน้าที่ไปได้อย่างลอยนวลทุกครั้ง นั่นก็เพียงพอให้ลูกสมุนทั้งห้าคนมั่นใจในตัวของเสือสมหมาย บวกเข้ากับความเด็ดขาดโหดเหี้ยม จึงไม่กล้าแม้แต่จะคิดแปรพักเหยื่อจากการปล้นฆ่าของเสือสมหมายมากมายหลายรายล้วนแต่เป็นเศรษฐีทรัพย์สินที่ได้มาก็พากันออกเที่ยวเตร่และเล่นการพนันดื่มกินซึ่งช่วงหลังๆนั้นเสือสมหมายก็ติดการพนันจนงัวหัวไม่ขึ้น ด้วยการชักนำของลูกสมุน เมื่อมีทรัพย์สินเงินทองเหลือกินเหลือใช้อย่างฟุ่มเฟือยจากการออกปล้นมาหลายครั้งจนเมื่อเล่นการพนันหนักเข้าหลายครั้งก็ถึงกับหมดตัวและมีเรื่องมีราวผิดใจกับผู้ที่มีอิทธิพลในบ่อนอาละวาดจนบ่อนแตกมาแล้วหลายที่โดยความมั่นใจในตัวเองสูงไม่เคยกลัวใครแต่เมื่อนานวันเข้าเมื่อถูกเจ้าหน้าที่และคู่อริตามล่าหนักๆก็เลยตัดสินใจพาลูกสมุนหนีข้ามเมืองกรุงหลบเข้าไปอยู่ทางฝั่งตะวันออกซึ่งแถบๆนั้นก็เป็นถิ่นของคนดุ ที่ขึ้นชื่อมานาน ทั้งนักเลงและผู้มีอิทธิพลมากมายทางชายฝั่งตะวันออกหลบซ่อนตัวอยู่ได้ไม่นานเสือสมหมายก็พาลูกสมุนออกปล้นฆ่าพ่อค้าของทะเลเจ้าถิ่น ด้วยความที่ขาดเสบียงและเงินทองไว้ใช้จ่ายจากที่เคยเป็นขุนโจรมือเปิบ ซึ่งเหยื่อที่เป็นพี่ชายของขาใหญ่ลูกน้ำเค็มผู้กว้างขวาง จนสร้างความเคืองแค้นให้กับขาใหญ่ผู้นั้นเป็นอย่างมาก หลังจากที่ได้รับรู้เบาะแส และเรื่องราวของเสือสมหมายมาบ้าง จากกลุ่มเจ้าหน้าที่หลายรายที่สนิทสนมชิดเชื้อกันและคอยใกล้ชิดให้การปรึกษามาโดยตลอด จึงได้ส่งมือขวาคนสนิทออกไปตามล่าก๊กของเสือสมหมายกับลูกสมุน พอรู้มาว่าเจ้าหน้าที่ไม่เคยจับก๊กของเสือสมหมายได้ ขุนโจรต่างถิ่น ได้เข้ามาล้วงคองูเห่าเจ้าถิ่นถึงที่ มือขวาคนสนิทของขาใหญ่ถิ่นน้ำเค็มผู้กว้างขวางและมีอิทธิพลมากที่สร้างอิทธิพลมาจากการทำธุรกิจแพปลาที่เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางและใจนักเลงไม่เคยรังแกชาวบ้านหรือใครที่ไหนโดยไร้เหตุผล เมื่อมีบารมีและเงินทองมากขึ้นก็หาซื้อที่ดินไว้มากมาย ซื้อมาก็ขายไปกลายเป็นเศรษฐีที่ดินในสมัยนั้นในที่สุดเลี้ยงทั้งนักเลงและเจ้าหน้าที่ไว้ใช้งานหลายคนด้วยกัน ที่มาสยบยอมเพราะว่าเคยช่วยเหลือผู้คนไว้มากมาย ด้วยความนับถือไม่ใช่ว่าจะกลัวอิทธิพล เพราะรู้จักนิสัยของขาใหญ่รายนี้ดีหนึ่งในนั้นที่ได้รับความไว้วางใจมากกว่าเจ้าหน้าที่ และนับถือน้ำใจของขาใหญ่ที่เคยช่วยเหลือครอบครัวของตนเอาไว้มาก่อน จนได้มาทำงานด้วยและกลายเป็นคนสนิทคอยติดตามไปในที่สุด เพราะนอกจากขาใหญ่รายนี้แล้วก็ยังมีผู้มีอิทธิพลอีกหลายคนในย่านนั้นแต่ว่ามีอิทธิพลในด้านที่ชาวบ้านนั้นรังเกียจ และคอยจับจ้องจะเล่นงานฝ่ายตรงข้าม ที่ขัดแย้งขัดแข้งขัดขาของตนมาตลอด นั่นก็คือทิศต่อ ที่เป็นนักเลงอยู่ในถิ่นนั้นมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ที่ได้รับความไว้วางใจให้ออกตามล่าก๊กของเสือสมหมายแทนเจ้าหน้าที่ก็โดยความที่ทิดต่อเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ มีดวงเสาห้าซึ่งถือได้ว่าเป็นคนที่มีดวงแข็งและแคล้วคลาดแถมยังมีเครื่องรางของขลังและวิชาอาคมอยู่พอตัวตามวิสัยนักเลงทำให้พลังเสาห้าอาถรรพ์ในตัวยิ่งเกื้อหนุนให้มีความเข้มขลังเข้าไปอีกจึงคงจะมีเพียงแค่ทิดต่อคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถตามล่าก๊กของเสือสมหมายจอมอาคมได้ หลังจากที่ได้รับมอบหมายทิดต่อก็ออกตามล่าเสือสมหมายทันที เพียงแค่ลำพังตัวคนเดียวก็คิดว่าสามารถจะตามฆ่าหรือว่าตามล่าเสือสมหมายได้สำเร็จแม้ว่าเสือสมหมายจะมีลูกสมุนอยู่ถึงห้าคนด้วยกันแต่ว่าทิดต่อนั้นเป็นนักเลงเก่ามาก่อนผ่านการชกต่อยต่อสู้มาอย่างโชคโชนในเชิงมวย เรื่องอาคมคงกระพันนั้นก็ไม่เคยเกรงกลัวใครด้วยจิตใจของคนที่เกิดดวงเสาห้าจนได้รู้ความเคลื่อนไหวของเสือสมหมายกับลูกสมุน ว่าชอบเข้าไปหมกตัวอยู่ตามบ่อนการพนันนอกจากติดการพนันกันงอมแงมทั้งก๊กแล้วเสือสมหมายกับลูกสมุนก็ยังชอบกินเหล้าโลง แม้ไม่เมาไม้แต่ก็ชอบอาละวาดอารมณ์เสียเมื่อเล่นเสียจนหมดตัวถึงกับวงแตกทุกครั้ง บ่อนใกล้ตลาดใหญ่เป็นที่ที่มีคนพบเห็นกลุ่มของเสือสมหมาย พากันเข้าไปเล่นการพนันมาแล้วสามสี่ครั้ง ที่บ่อนนี้เสือสมหมายมันยังไม่เคยอาละวาด ก็เพราะว่าเงินทองที่ปล้นมาคราวก่อนก็คงยังไม่หมด ทิดต่อได้เดาเหตุการณ์ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าไม่มีทางพลาดก็เลยมานั่งสูบยาซองดักรออยู่ที่หลังตลาดด้วยความใจเย็น หมดยาซองไปครึ่งซองช่วงประมาณห้าทุ่มกว่าๆ ก็มีเสียงปืนดังขึ้นและเสียงร้องโวยวายดังลั่นขึ้นตามมาตามที่คาดไว้มีกลุ่มคนเดินออกมาจากบ่อนหกคนซึ่งก็คงเป็นก๊กของเสือสมหมายตามที่ทิดต่อคาดการเอาไว้ตามสันดานของมันเมื่อเล่นจนหมดตัวระหว่างที่มันเดินกันออกมาก็ยังมีเสียงปืนดังสนั่นไล่หลังตามมาด้วยแต่ว่าพวกมันกลับไม่ได้สะทกสะท้าน นั่นก็เพราะว่ากระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรเสือสมหมายกับลูกสมุนได้แต่ก็ยังมีการยิงโต้ตอบกลับไปบ้าง และก็ไม่เห็นจะมีใครกล้าตามมาแม้แต่คนเดียว จนพวกมันเดินมาถึงจุดที่ทิดต่อยืนพิงเสารออยู่ก่อนแล้ว จู่ๆทิดต่อก็โผล่ออกมาขวางหน้าพร้อมกับเงื้อหมัดชกเข้าไปเต็มกรามของเสือสมหมายที่เดินนำออกมาก่อนไม่ทันได้ตั้งตัวจนซุบหวบลงไปกองกับพื้น ลูกสมุนห้าคนที่ถือปืนอยู่ก็ยิงเข้าใส่ทิดต่อทันที แต่ว่ากระสุนปืนมันกลับขัดลำยิงไม่ออกแม้แต่กระบอกเดียวพวกมันก็พากันกระโจนพุ่งเข้าใส่หมายจะลุมสกรรมทิดต่อให้หลับคากองตีน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่พวกมันคิดเอาไว้โจรกับนักเลงนั้นชั้นเชิงมวยมันต่างกันมากพวกมันไม่ถนัดในเรื่องของการชกต่อยก็เลยกลายเป็นว่ากลับถูกทิดต่อซัดเข้าไปด้วยหมัดเท้าเข่าศอก จนสะบักสะบอมไม่เป็นท่าทั้งลูกพี่ลูกน้องสิ้นลายขุนโจรมหาอุด ที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตามจับตัวได้แบบหมดท่าจนไม่นานก็มีกลุ่มของชาวบ้านกับพวกที่อยู่ในบ่อนตามมาเจอ และล้วนแต่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของทิดต่อเป็นอย่างดี จึงได้ช่วยกันจับตัวก๊กของเสือสมหมายเอาไว้ได้ทั้งหมด ก่อนจะส่งตัวไปให้กับเจ้าหน้าที่ต่อไป แม้ว่าจะไม่ได้ฆ่าเสือสมหมายให้ตายตกไปตามกันให้สาสมกับที่มันปล้นฆ่าพี่ชายของขาใหญ่ผู้มีบารมีแต่หลังจากที่ถูกจับกุมและตัดสินให้ประหารชีวิตทั้งก๊กของเสือสมหมายเท่านั้นก็สร้างความพึงพอใจให้กับทุกๆฝ่ายจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องคดีตามมาทีหลัง นับได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมของทิดต่อ ที่ใช้เพียงแค่แม่ไม้มวยไทยที่ถนัด ก็สามารถจะสยบพวกมันลงได้อย่างไม่ยากเย็น สมกับที่เป็นนักเลงลูกน้ำเค็มผู้มีดวงเกิดในวันเสาร์ห้าอย่างแท้จริง ไม่จำเป็นต้องไปเข็นฆ่าใครให้เป็นเวรกรรม